สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่ Ten of Cups ไพ่สิบถ้วย ความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อนซับซ้อน การอกหักเป็นความทุกข์ที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองระทมทุกข์จนฆ่าตัวตายกันมามากต่อมาก ตั้งแต่อดีตกาล เรื่องนี้ก็อย่าทำเป็นเล่นไป เพราะเรื่องความรักมันซีเรียสมากที่สุด มากกว่าที่คุณคิด คนที่ไม่เคยมีความรักกับใครเขาคงจะเข้าใจได้ยาก เวลาที่เห็นเพื่อนหรือใครโดนแฟนหรือคนรัก ทิ้ง เขาเหล่านั้นจะร้องไห้ฟูมฟายรำพึงรำพันมากมายสารพัด ถามตัวเองเหมือนคนบ้าว่าฉันผิดอะไรตรงไหน ฉันดีกว่ามันตั้งมากมาย ทำไมถึงทิ้งฉันไป ทำไม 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 ถ้าคนอกหักเป็นผู้ชาย ก็จะกินเหล้าหัวราน้ำเสียผู้เสียคน หลายรายอาฆาตแค้นพยาบาทถึงขั้นบุกไปฆ่ากันตาย กลายเป็นปัญหาใหญ่จนเกินควบคุม บอกแล้วว่าเรื่องความรักมันซีเรียส คนที่ว่าคนอื่นที่โดนทิ้งแล้วเสียผู้เสียคนเพราะความรัก เพราะคุณยังไม่ได้เหยียบย่ำเข้าไปในสถานการณ์แบบนั้น คุณอาจจะผ่านประสบการณ์มาจริง แต่มันคนละลิมิตกับเขา อย่าชะล่าใจ คุณอาจเจอแบบเขาเข้าสักวัน บางคนบอกว่าให้แยกเรื่องความรักกับงานออกจากกัน คุณแยกได้จริงเหรอ ถ้าคุณมีปัญหาความรัก คุณจะมีกระจิตกระใจทำงานเหรอ เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเคยเห็นคนอกหักแล้วชีวิตพังทลาย มีผิดหวังในความรัก สติปัญญาและสมาธิ ที่เคยมีสูงส่งก็มลายหายไป ขาดความทะเยอทะยานที่เคยมี แต่ถ้าความรักดี คนคนนั้นจะมีพลังทิพย์ที่จะทำอะไรก็ได้ และคิดว่าโลกนี้ไม่ยากสำหรับเขาเลย ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของโลกนี้เสมอมาตั้งแต่อดีต ปัจจุบันก็ยังยิ่งใหญ่ และอนาคตข้างหน้าก็จะยิ่งใหญ่ต่อไป ไพ่ใบนี้คือไพ่ความรักที่ดีที่สุด ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ